ต่อวันนี้อยากให้ตอบมากๆเลยเพราะว่าสิ่งที่หลายๆคนประสบอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจอ้ายละครโรงเล็กเลี้ยงแค่จิตวิญญาณหรือว่าเลี้ยงชีพได้ด้วยอ่ะเล่าซิตอบซิ
โดยหลักการแล้วมันควรจะเลี้ยงไปด้วยกัน เพราะเราไม่ได้เติบโตแต่วิญญาณ เราต้องเติบโตด้วยร่างกายด้วย แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วในประเทศที่ยังพัฒนาไปไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเป็นจริงได้ถึง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันไม่สอดรับกับบัตรหรือว่านิเวศวัฒนธรรมที่ที่เราประเทศเรายังไม่มีนะครับ มันก็ทำให้ละครเวทีโดยเฉพาะในโรงเล็กๆเนี่ยมันเป็นแค่สร้าง energy ใหม่ๆ สร้างจิตวิญญาณ สร้างขวัญกำลังใจเนี่ยครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็น springboard ที่ดีมากๆสำหรับนักเรียนการแสดง
อืม
นักศึกษาที่เรียนจบป.ตรีแล้วเนี่ยอยาก
มีพื้นที่
อาจอยากจะมีพื้นที่อยากจะมีโปรไฟล์ที่แบบว่าก่อนจะไปสมัครงานใหญ่ๆโตๆเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่เขาจะมาสปริงตัวเองตรงนี้สร้างผลงานสร้างเขาเรียกประวัติผลงานของตนเองนะใน production เล็กๆตามโรงละครต่างๆซึ่งซึ่งก็จะมี active อยู่ทั่วๆไปในในประเทศเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพตรงนี้มันก็ทำให้เด็กเหล่านี้สะสมประสบการณ์แล้วก็เวลาไปสมัครงานก็จะง่ายขึ้น
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เราเราคิดว่าหน่วยงานรัฐน่าจะต้องมองถึงประโยชน์ตรงนี้ของละครโรงเล็กด้วยนะครับ
ถ้าเกิดมันอยากเลี้ยงชีพได้เหรอฮะคุณลุงว่ามันมีแนวทางไหม
ในประเทศขนาดอเมริกาเนี่ยเขาก็ยังเลี้ยงไม่ได้เลยนะ
ว้าวตายแล้ว
ก็คือคือ
แล้วในไทยแลนด์ของเราล่ะฮะคุณลุง
ยากครับยากบอกได้เลยว่ายากคือก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมีกฎหมายรองรับอาชีพนี้ก่อน
โอ้จริงอ่ะ
อ่ากฎหมายที่จะเปิดโรงละครได้อย่างจริงๆจังๆก็ยังไม่มีนะครับเมืองไทยก็พยายามมีระบบโรงละครที่เป็นแบบระบบมืออาชีพอย่างนั้นอยู่
เออเออเหมือนเป็นออฟฟิศอ่ะเขาเรียกไหมเป็นแบบไหน
หลายครั้ง ใช่ครับแล้วก็แต่ว่ามันก็ไปรอดบ้างไม่รอดบ้างในภาวะสั้นๆเนี่ยมันจะเลี้ยงชีพได้ถ้าคุณจัดการชีพตัวคุณเองให้ต้นทุนไม่สูงเกินไป
เออเลอ
เนื่องจากการสนับสนุนกิจกรรมโรงละครละครโรงเล็กในบ้านเราเนี่ยมันยังไม่ได้ครบรอบด้านไม่ไม่สามารถไปพาชีวิตของศิลปินเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่สูงสุดได้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เป็นภาระหน้าที่ของศิลปินเองที่ต้องจัดการชีวิตตนเองแบ่งให้ได้ว่าเอาเวลาช่วงไหนมาสร้างสรรค์งานในโรงละครเอาเวลาอันไหนไปทำมาหากินเพื่อจะได้หายใจอยู่ได้อิ่มปากอิ่มท้องแล้วก็ยังมีพลังล้นเหลือในการมาสร้างสรรค์งานละครเพื่อคืนกำไรให้กับสังคมได้อีกด้วย
ครับ อ่า เออ ครับ ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วคิดยังไงแสดงความคิดเห็นมาบอกกันด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทุกช่องทาง channel ของอนัตตาด้วยนะจ๊ะ